ครัวหลังบ้าน by noknoy สวัสดีจ้า วันนี้พบกับเมนูคั่วไก่บ้านผักชีลาว เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายขั้นตอนไม่เยอะไม่ยุ่งยาก และยังอร่อยด้วย ไปดูวิธีทำกันเลย ส่วนผสมและวัตถุดิบต่างๆมีตามนี้ รายละเอียดจะใส่ไว้ให้เพิ่มเติมในใต้คลิป มาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลย นำตะไคร้มาซอยเป็นแผ่นบางๆ เอาแต่ส่วนหัวอ่อนๆของตะไคร้ อีกส่วนหนึ่งก็หั่นเป็นท่อนๆในส่วนของเครื่องแกงจะเน้นสมุนไพรไทย ก็จะมีตะไคร้ ข่า กระเทียม ใบมะกรูด และพริก หั่นข่าเป็นแผ่นบางๆ ส่วนหนึ่งก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อง่ายต่อการนำไปโขลกให้ละเอียด หั่นต้นหอมเป็นท่อนๆเตรียมไว้ใส่ผักชีฝรั่งไปด้วยเพื่อเพิ่มความหอมไปอีก ตัวเอกของเราวันนี้ก็คือผักชีลาวจ้า ผักชีลาวจะใช้เยอะหน่อย ในส่วนของเครื่องแกงก็จะใช้พริกแห้ง พริกสด ข่า ตะไคร้ กระเทียม เราจะตำพริกแห้งก่อนค่ะ เพราะว่าพริกแห้งละเอียดยากพริกแห้งเริ่มละเอียดก็ใส่พริกสดลงไป ส่วนใครจะใช้พริกแห้งหรือพริกสดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แล้วแต่ความสะดวก ข่าตะไคร้ที่หั่นไว้และกระเทียม ตำรวมกันให้ละเอียดเลยจ้า ความเผ็ดก็สามารถเพิ่มรสได้ตามใจชอบเครื่องแกงเริ่มละเอียดแล้วเราก็จะไปเริ่มผัดกันต่อเลยตั้งกระทะเปิดไฟอ่อนไว้ก่อนจ้า ใส่น้ำมันพืชลงไปนำเครื่องแกงลงไปผัด ผัดเครื่องแกงไปเรื่อยๆ ให้หอมกลิ่นสมุนไพรไทยเลย เมื่อเครื่องแกงสุกและกลิ่นหอมฟุ้งดีแล้ว ก็ใส่ไก่บ้านลงไป ข่าตะไคร้ที่หั่นเตรียมไว้ก็ใส่ลงไปผัดพร้อมกันเลย ผัดไปเรื่อยๆให้ไก่กับเครื่องแกงเข้ากันดี เติมน้ำเปล่าลงไปประมาณหนึ่งแก้วค่ะ ในส่วนนี้เป็นน้ำล้างครก เมื่อเติมน้ำเปล่าลงไปแล้วก็เร่งไฟให้แรงขึ้น ปรุงรสชาติด้วยผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ ผงนัวหนึ่งช้อนชา ใส่ไม่ใส่แล้วแต่ความชอบเลย ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ ผัดส่วนผสมและเครื่องปรุงทั้งหมดให้เข้ากัน ปล่อยให้น้ำเดือดไปเรื่อยๆ เพื่อไก่จะได้ไม่เหนียวมาก ชิมรสชาติปรุงเพิ่มตามชอบ เมื่อได้รสชาติที่ชอบแล้ว เราก็จะใส่ลูกโดดลงไป ตามด้วยพริกซอย ใบมะกรูดฉีก ตบท้ายด้วยผักชีลาว ผักชีฝรั่งและต้นหอม ผักดูเหมือนจะเยอะจ้า แต่เดี๋ยวสักพักก็จะยุบตัวลง แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า คั่วไก่บ้านผักชีลาว กลิ่นหอมฟุ้ง หอมกลิ่นสมุนไพรไทยเน้นๆกันเลย คั่วไก่บ้านผักชีลาว จัดจานพร้อมเสิร์ฟจ้า ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ เจอกันใหม่เมนูหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า